ค่ะมัน
สบายดีตอนแลงพี่น้อง สิออกไปอันอัดสิออกไปจอบเบิ่งเต่าแม่นางตุ้ยตุ้ยทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปดูเต่าเราจะไปหาสวะเบิ่งหอยเดือทุกคน วันนี้ก็ไปสามคน
สวัสดีจ้า
อาจจะไปหาขุดหอยเดือตามที่ เอฟ ซี เรียกร้องว่าอยากดูหอยเดือพะนะ มันอยู่ยังไงเนาะ
ห้อยเดือคือฉันพูดอย่างนั้น กินห้าวกับกินมัน
เฮ้ยเซอร์
มันโกนเป็น
เจ้าชิลงตัวไหน
ถ้าแล้วไปข่าวโซลูกิ
คาโซนุกิบ่อะไรว่าข้าวตัวนี้
ไปไหม
นี่ก็ปิดนี่ ข้าวบ่
จะ
มันบ่มีหูเนาะ
ใครเขาบอกคุยน้ำสีได้จะหูเขาพูดหลาย
เขาจะไปเอาลิงมาปล่อยอีกบ่ <laughs>
โอ้ยไปจะเอาจับตาอะไรซื้อได้ไปพูดให้เงยแม่เขาพูดเอาหมดละบอก
เฮ้ยเจ้าหาประมาณ เออ โอ้ยเฮ็ดดีกระดอหัวนี่
เขาจะต่อใช้สบักของนี่
ไปเข้าน้ำเล่านี่แหละเช่นเราไปปิดในหัวโพนนะคืออยู่
นี่ได้เนี่ยโกงเห็ดมันเห็ด
<laughs> เหยียดพวก เจ้าก็มีแนวญาติอยู่บ่
แต่ว่าเนี่ยพันนี่ไปบ่เอาน้ำไผ่ด้วย
<laughs> จะแม่นว่าเฮ็ดดีหัวนั่น
เขาไปเปิด
บาดมันสิแล่นมาเก็บเห็ดปวกบ่ได้เด้อบัดนี้นะ
เปิดพวกนี้น้อยนะ
<laughs>
ไปพูดกับพวกน้อย
แล้วเฮ็ดหัวใหม่
น้องอยู่ไล่วันแม่
เออ
ท่านเฝ้าเพิ่มเป็นยัง
แล้วเฮ็ดหัวใหม่คักอีหลีหลอ
เป็นอันไล่ตาเป็นอันเฝ้าฟ้า
เฮ้ย เจ้าบ่ได้เข้าป่าเฮิงเลยเฮ้ย อืม
เที่ยวกับว่ามันที่ไปเนาะลังหัวแล้วเนาะแล้วถอดลังหัว
นี่บ่ฮู้หอย อยู่เด้เขาในนี้ก็ได้ นำจับเราบ่ถึง โอ้เสียงเด็กหน่อย อ่าทุกคนมาเบิ่งน้ำเดี่ยว เราจะขุดหอยให้เบิ่ง
จะได้ไหมวะไม่ส่งได้ตัวนี้นะ
<laughs> นี่นะเจ๊ตัวนี้ผู้ได้เก็บก็แล้วตัวนะเจ๊ตัวนี้
นี่นะป้า
เออ กะล่ามาฮอดปีอยู่เลยนี่แต่หมองเก็บเห็ดปวกพี่น้องท่านนี้นะคือเฮาเก็บเห็ดปวกกัน เข้าไปในนี่กับบอนเก็บบางเดือนหก
มันเห็นหูนะมันก็ได้อันมันบ่เห็นหูมัน
เนาะ
มันมีมันเป็นคือของสำดอก
เออ กูเตะ นี่พี่น้องบอลเก็บเห็ดปวกนางตุ๋ย ให้ครูตัวนี้ มีแต่หม่องเห็ดโปกออก เอาเห็ดบดเหี่ยวบ่ เห็ดบดเหี่ยว เออ นี่ทุกคน บอลอันนี้
พูด
ฮะ
พูดข้างโต๊ะ
มาเด้อทุกคนโอ้ยมันหยอดแสง มาหาขุดหอยเดือ ว่ามื้อนี้เฮาสิคืออยู่บ่ หรือยังไงเนาะ นี่ทุกคน บอนอัน บอนบ่เอื้ออัน บอนบ่เอื้อเก็บเห็ดปวกกับจุตุ้ยนั่นนี่ เข้ามาก็เจอเลยอยู่ข้างหัวโพนเนี่ย ป๊าด เนี่ยตรงเนี้ย เห็ดเจือกเผือกอยู่ตรงนี้ ก็ลามไปตรงโน้นอันนี้คือตรงที่เห็ดปวก เห็ดปวกดอกใหญ่นะ เราเก็บมีแต่อัน มีแต่อันขาวๆ
ก็เห็นบ่ใหญ่แล้วไปเทสว้าหลุนกับป้า
ก็นั่นแหละก็ยังว่าอยากมาหาเบิง เราจะมีหอยเดือให้ดูไหมทุกคน ทำไมมันไม่มีรูเลย รู้สึกว่าเราไม่ชินตา เราไม่ได้เดินป่ามานานแสนนานและเราไม่ชินตา
กูดูด้วยนั่งตุยคิดมาไหวสิ
<laughs> เขาก้นไม่ไหม้บอ มีได้จักโน้ยบอ
คนนี้ เด็ก
อืม
ห้ากองหมดแล้ว
มันก็สิบ่เหลือบ่บ่เห็นบ่ปีก่อนเฮาอันไปก้นเฮาก็ยังได้
อืมถ้ามันมีหูเลยให้เขากดได้
เหลือ หายากเด้อพี่น้องเอ้ยหอยเดือยามนี้เด้อ
มันยามนั้นนะมันลายนะบ่เอาบ่
อือ
ยามหาเฮ็ดแต่แทนที่เฮาสิหาบ่ไหว มันบ่เอาทันที่ที่ข้านถือ
โธ่ ใช้คำว่าขี้คร้านถือ
เพราะว่าครับยามหาเฮ็ดแล้วก็มาหาทิมเข้าขอนเข้ายังไง
จ๊ะ มันก็ไปคือเก่าเฮ้ย
โอ้ย หูบ่ แต่ตะกูนี่
อิหยังอะนะ
นี่ไงหอย
หอยอะไร หึ
ก็เอากระปูค่ายนั่นนะ
โอ้ยลูกมัน
มันตายแล้ว ก้นเอากระปูค่ายนั่นเนาะ
ลูกมัน <laughs>
มันสิเชิงมันเห็ดขดงุกงิกงุกงิกงุกงิก
แต่เกาน้ำหัวเนี่ยมันก็อยู่ได้เนาะ ไม่ได้ดอก
ตอนคุณมันก็อยู่อันนี้ก็มัน
อืมต้องมาหาจกเบิ่งเบิดแล้วบ่เจ้า มันเป็นอะไรหู้นะเฮ้อ
ปึ้งจังฟางเลยค่ะเขาคนก่อน
หู้กระปึ้งกระป้างกับเขาก้นก้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เราจะได้หูบ่ เขาก็หาหมูหาเฮ็ดนี่ก็คือบ่มีเนาะ เฮ็ดก็บ่ออกเดือนสิบสองให้เบิ่งแหน่ เฮ็ดบดกระด้างตุ้ย จังว่านี่แล้วเฮ้ยเทื่อมันออก
เดี๋ยวนี้ไม่เอานะ
<laughs> มันมีเห็น นี่แหละเขาก้นแล้วเฮ้ยนี่ นี่เขาก้นแล้วนี่พี่น้อง ก้นแล้ว แม่นบ่ คืออยู่บ่เฮ้ย มันนั่นบ่
บ่มี โอ้ยแมงมุม
เฮ้ยระวังระวัง แมงมุมยักษ์
นะเขาเจาะบ่ล่ะ
เขาเจาะแล้ว ไม่มีไม่มี
ไม่มีอะไรมีแต่ยุงนวดนวด
มันไม่มีเหรอ
ไม่เห็นเนาะ มันได้ที่จะได้แล้วงูปืนๆแบบนี้นะ
เหรอ
มัน
มันไม่มีหอยหรือเปล่า
ทำไมยุงกัดเทวะ
เออยุงก็หลายอยู่เนาะ
มันชอบมากัดในใบหูนี่ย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 ี่อยู่
มันไม่ได้ง่ายเลยนะทุกคนกว่าจะได้หอยแต่ละตัวนี่
ก็ก็ง่ายสิถ้ามันมี
มันไม่ง่ายเลยตรงนั้นมันก็ไม่มีรูนี่
อันนี้มันไม่มี ถ้ามันมีรูมันก็ง่ายนะ
ไอ้เพิ่งตับควายบางนึงนี่บ่ได้ออกบ่รอบนี่
หมดปีได้เท่าละดอก
แสดงว่ามันดับแล้ว โอ้
อ้าวเห็นไหม โอ้โห ฮะ มีแล้วมีแต่หูโต๊ะมีแต่หูสีส้ม
ไม่ได้พี่น้อง มันมีกบให้เจ้าเอาเหรอ
ก็มีสิมีรูนะ
กระปูป่าเหรอ
กบเนี่ย กบบ้านนะเนี่ย
กบบ้านอะไรอยู่ในกลางป่า หาขุดอันหอยบ่ได้แล้วก็กูด ก้นกบก้นเขียดไปแล้วพี่น้องเอ้ย เงียบดู
อีคำแก้วพอใจหรือ ทำไมลึกจัง โอ้โหปูค่ายถ้าเป็นอย่างนี้นะมันคดไปคดมานี่ ไม่เอาดีกว่า
<laughs> อะไร
คิดว่ามันเป็นน้ำแล้วก็กดเอาสิ น้ำมีน้ำ ไม่มีน้ำมีนวล
หอยกระโบมีพี่น้องเอ้ย
ยังบ่เห็นหูเห็นก็บ่รู้
กลับบ้านเลยร้องเพลงกันเลยพี่น้อง
เป็นสันใดน้องกับพี่ลอง อย่า เป็นห่วงน้องจ้า มีกอดทอมอหาเงินจ่าย อย่า โลดได้ที่ จากที่น้องเบา ละ โอ้ยมันเป็นหูเนาะกะเล่าค่ะ หูนึงกับบนนี้
เขาเจ้าคูดบ่ได้เฮ้ย เลาะจนฮอดหัวดำหัวแดงก็บ่ได้หอยพี่น้องเอ้ย
ถ้าซีเป็นหูกับเพื่อนกัน
คำว่า
ยกบอกก้อนเลย
เนาะ อันนี้เด้สะ บ่คือสิมี เขาเจ้าก็จะแม่น จะแม่นหากินเก่งเนาะ ข่อยคือย่านแท้พี่น้อง ย่านอีครับแก้ว มีจะม้อย ฮะ ทำตัวนี้น่ากลัวจังเลย มีไหมอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะทุกคน เนี่ย ถ้ามันมีหอยมันก็จะอยู่ดังก๊อกก๊อกแต่ว่าอันนี้มันไม่มีดังก๊อกก๊อก เสียงนางสับตอกปังปัง มันบ่ได้พี่น้องหาหอยก็ได้ มัน เขาก้นหมดแล้วนะ โอ้ย จะเอาตีถีบมาลบทวน สรุปภารกิจวันนี้ล่มเหลว ไม่ได้หอยสักตัว มันสิมีบ่เฮ้ยอยู่นอกพู มีบ่ โอ้ ข้างๆก็มาหาอยู่ป้าบ่ ที่เก้ากับน้ำต่อนี่แหละพี่น้อง ก็ไม่มีอะไรเลยปึ้งอยู่เฮ้ย คืออยู่อ่ะ อืมดินนะแข็งแข็งไปอ่ะ
โอ้ยปวก
ปวกบ่ ค่ะมันมีหอยมันก็สิดังก๊อกก๊อก
นี่ฟังนี่
มันคือลึกแท้ซะ อันนี้มันไม่มีหอยนะทุกคนเนาะ เห็นไหม เงียบกิ๊บ
มามามาแท้แหงกระเต๊กพอดีเป็นขี้ดินทรายตะกี้นะมันยังว่าขี้เนาะ
อืมนี่ทำตัวนี้
มันบ่ได้ดอกมันสอดกันพี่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  มันเสียดายสิได้
ชอบอะไร
โอ้มันก็เลิกมันบ่ได้ดอกนะ ทำลุงไรกันยันอีครับแก้วง่อยอยู่แต่ว่า เขาสิตาดอกย่าน มันดูปลาเรานี่สิตาอยู่
อืม
นี่ห้อยตีน
ย่างเลาะลิ้นลิ้น
นี่ห้อยตีนมันออกมาก่อนนะอะไรนี่
โอ้หอยตีนพูดเลย
ห้อยตีนมันหาโต้บุไปห้าห้อยก่อนท่านละ
เอาอีกแล้ว อีหยังคือเป็นจังซี่
ได้มาปาดขี้ดินคือเลย
<laughs>
ทางขี้ฝุ่น มาปาดขี้ดิน
ย่างเลาะเล่นให้ฝุ่น ตลบเล่นเฉยๆได้นี่
มันคือสิแม่มันนำกดรถลูกๆเนาะ
อืม
ฝนตกห้ามถึงยังว่ามีคนมาตกห้ามเนาะ
ทางมีแต่ขี้ฝุ่นเขาเจ้าเกตขี้ฝุ่นขึ้นมาด้อนี่
จำพน้ำก็มาเอาขี้ฝุ่นขึ้นมาปกดินหินทั้งลุมมากันปะ
อืม มีได้มีได้มีได้พี่น้องมีได้
โอ้ยเห็นรถมาอีกจะคันเด้
เขากำลังสิอวยเมื่ออัดเต่าไม่นั่งตุ้ยตรุย
รถใหญ่เนาะเออคันสีไทย รถใหญ่ๆ เพราะมันมากี่เฮ็ดไข่กันยังตัวบ้านมันก็จะ
อืมรู้สึกว่าแถวนี้นะมีแต่ขี้ ขี้ดินแดงเนาะใบไม้น่ะ
มันจะมีกบไหมเนี่ยนะ
โผ มันจะมีกบหรือมันจะมีอีคำแก้ว มีไหม
จ้ะ เกียดเกียดปูเกียดปู
คืออยู่บ่
จ้ะ ดิ่งเข้ามาแงงแต่แท้
โอ้ แม่พี่น้องเพื่อสิได้หอยแต่ละหน่วย
นี่โผล่ก็จะได้บ่บ่ใหญ่ดีกว่า เออมีกบใหญ่ ก็มี โอ้ขี้ดินเนี่ยจะเจ็บหัวตับ ไม่ส่งได้เด้อ
เนาะ
ไม่ติดตา
คือ
มันไม่มีรูเนาะ มันมีรูมันเงาเหรอ
ใช่ อืมเจ้าเห็ด ฝุ่นตลบมากเลย
มันเข้าปอดบ่ได้น้ำเว้ย นะเคให้คุณมาเข้าปอด
<laughs> อิ้วมึงเนี่ยผู้ใบไม้กันจนโบเขียว
เดี๋ยวก็จะมีข้างตายแล้วมันจะตายแล้ว
มีแต่ อืม
มันไปปราบออกได้บ้าง
อืม
นี่เฮ็ดบ่เห็นดอกนั่น
มันไปอยู่ในเหงาตัวนี้บ่
บ่เห็น เอาบ่ได้ก็บ่มีเนาะเฮ็ดแก่โดดมาสักขาดคอเด้อ
<laughs> อืม
มาตอบอีก
ตู้จะว่าตีนถีบลงนี่จะว่าลงไปจังนี่
หืม มันบ่บ่ได้
อะทู ว่าที่มันลงมันปลงเลย
มาหากินแบบที่พุ่นนะเข้าปากเจ้าพ่อเด้อมาเด้อ
ไปไปไป <laughs> อิ๊ว มึงเนี่ยนะใบไม้กับจนบกเขียว โห
เสียยังมาเคี้ยวแตกกลุ่มๆอยู่
มาหายากเตะขี้ฝุ่นเล่นได้ดิเนี่ย
วาสนาอีปึกมันบ่ได้จักโต
อืม
มันบ่เห็นหู้เด้อจ้ามันก็บ่ได้จ้า แต่มันเห็นหู้นี่โอ้ย แต่มันมีของใส่เพิ่น
ก็นั่นแหละเพิ่นว่า เฮาสิเอาหยังใส่เพิ่นว่า
อ้าวมันบ่เห็นหู้คนเนาะ
ไปไปไปหูไปอัดเต่าพู มันบ่ได้เลยล่ะ
เฮ้ยดินเนี่ยเต็มคนนี้ ที่พาสิพูดชื่อเสือดำมาแล้ว
อือ โอ้ยขี้ฝุ่นเอ้ย เนี่ยบางนี่คือสิคล้ายๆแน่
อ้าวพอไงนี่ออกมาหดกูมือ
เออ ไปไป
หดบ่ได้
ไปหาอัดเต่าดีกว่า นี่พี่น้องเต่าไม่นางปิดอัดแล้วเหรอ
เซ็กมันก่อนมันเบิ่งให้ดูบ่ มีเฮ็ดได้ มือนั่นนะอันอันนะเขาฮ้อนอันบ่มีอายมีเออเย็นฉันหม้อเยอะนี่นะฮ้อนวุ่นๆเงือกเต่าแตกอันนี้เนาะ
อืม เออ
เพิ่นเขาตอมนี่เฮ้อเออเขาเขาไงของหินนี่แหละเขาเอาไปเขาได้เชี่ยงเสือ
เออมาปลุกมาร่นอยู่นี่เรียบร้อย เนาะ
ที่อยู่บ่ได้แตกคือว่า
ก็สิเป็นบ้านบ่ได้เด้นี่เนาะ
บ่ได้แตกบ่ได้แตก มื้ออื่นจะสิเอามาฮอดใหม่
ปลูกบ้านโมเดิร์นแล้วพี่น้องผม
โอ้ย น้ำก็มันเบิดแล้ว บ่เอาเข้าให้เอากระตุกมันออกมาแล้วก็เนาะ เป็นแฮงยัง
เฮือนนี่
แบง
เฮือนไผก็
เงินเข้ากันนะ บ่ยังจะเกิดรถต่าง
จัก ดินอันดินเขาบ่
เออ
แล้วเอาอันต้อมนั่นเอามาไว้ขายซื่อๆนี่
เออ
เออ
เขาเฮ็ดน้ำกัน
อืม
กินมัน
ไปพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังมากมายดอกกำลังสิพากันอวยมือ
ตายซื่อ
ไปมือ คลิปนี้อำลาพระจากก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยย่างรอป้าเล่น
สวัสดีจ้าเขาคนบ่จ้ามันบ่มีหู
ๆอืม
ตอนมีหูมันก็สิได้อยู่ดอกจ้าเอาหญ้าคนนี่ไปลิ้นปะ
อืม
หญ้าคนไปนี้
คุณเงินเอซี เงินเอซีเมืองนอก
อืม